ตรงนั้นมีกรอบรูปด้วยเหรอจ๊ะ เออ นี่กรอบรูปหรือเปล่า อะไร อันนี้ถ่ายรูปติดบัตรหรือกรอบรูปหรือเปล่านะ อะไรอะ บูลลี่อีกแล้วอารมณ์เสียมากเลย หันก้นให้แล้ว อารมณ์ไม่ดีเลย โอ้ รู้ทุกวันทุกวันเลยนะ <laughs> อีเลนจีอยู่ไหนมาปลอบหน่อย ปลอบเล็กหน่อยพี่เลนจี
โอ๊ยอยู่คนเดียวตัวอยู่คนเดียวบ้างได้ไหมล่ะโอ๊ย
พี่เลนจีน้องกำลังเศร้านะทำไมไม่ปลอบเลย แม่ทำไรจิตใจอ่ะ
ให้ชี้ไปบอกไหมครับ ชี้ไปบอกมาที่อื่น
โอ้โห ตะกี้
ฮะ นี่อะไรเหรอ อะไรอ่ะ
เที่ยว